ZTV.
ตอนนี้ออมอยู่ที่บูธของ MG ค่ะคุณผู้ชม ปีนี้เนี่ย MG เขาขนนวัตกรรมเด็ด ๆ มาเพียบเลยนะคะ แต่ว่าจะมีนวัตกรรมอะไรบ้าง เราไปฟังจากปากของผู้บริหารกันค่ะ
วันนี้รถยนต์ MG นะครับเรามี 3 ไฮไลท์ด้วยกันนะครับไฮไลท์ที่ 1 ก็คือเราเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่นั่นคือ New MG IM6 ถือว่าเป็นรถยนต์ที่อยู่ในกลุ่มของ Premium EV จุดเด่นสำคัญก็คือ One Touch IAD นะครับเรียกว่าการถอยจอดในสถานที่ต่างๆเนี่ยที่คับแคบเนี่ยก็จะทำได้อย่างง่ายดายรถรุ่นนี้เรายังให้ Lifetime Warranty ครอบคลุมทั้งแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูง มอเตอร์ขับเคลื่อนแล้วก็ชุดควบคุมนะครับไฮไลท์ที่ 2 คือรถยนต์ MG4 Electric ของเรานะครับในงานเรามีสีใหม่นะครับคือสี Soul Blue นอกเหนือจากความเป็นสปอร์ตก็ยังให้ความรู้สึกที่เป็นพรีเมียมมากขึ้นไฮไลท์ที่ 3 ก็คงเป็นเรื่อง New MG
S5
EV ซึ่งเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ของเรา เป็นรถที่ขับดีขับสนุกวิ่งได้ไกลชาร์จไว แล้วก็นั่งสบาย ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ให้ความคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างสูง นอกจากนี้นะครับรถยนต์รุ่นอื่นๆของเราก็ยังมีแคมเปญดาวน์น้อย หรือจะเลือกผ่อนนานก็ได้นะครับ แล้วก็รถยนต์ในกลุ่มของ MG4 ของเราก็เป็น 0% 60 เดือน หรือเลือกที่จะดาวน์เริ่มต้นเพียง 8,888 บาทก็ได้ ก็อยากจะเรียนเชิญนะครับทุกท่านให้มาสัมผัสและก็มาชมรถยนต์ MG ของเราในบูธ MG ในงาน บางกอก International Motor Show 2025 ในครั้งนี้ครับ
โอ้โห ปีนี้ MG เขาจัดเต็มจริง ๆ นะคะ ขนนวัตกรรมเด็ด ๆ มาเพียบเลยนะคะ ใครที่อยากจะชมมากันได้ที่บูธของ MG เลยค่ะ